เอลซัลวาดอร์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่เคยมีอัตราการเกิดเหตุอาชญากรรมสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะ แต่ว่าภายหลังเนี่ยพบว่ามีอัตราการเกิดเหตุฆาตกรรมที่น้อยที่สุดในภูมิภาคอเมริกา เป็นผลมาจากประธานาธิบดีที่ชื่อว่านายิบบูเคเล และล่าสุดเขาคนนี้เพิ่งได้รับการเลือกตั้งกลับมาดำรงตำแหน่งผู้นำของเอลซัลวาดอร์อีกสมัย บูเคเล่คนนี้เคยขนานนามตัวเองว่าเป็นเผด็จการที่เจ๋งที่สุดในโลก เขาทำอะไรทำให้เอลซัลวาดอร์พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ขนาดนี้ วันนี้ TNN World จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ประธานาธิบดีนายิบบูเคเล่ของเอลซัลวาดอร์วัย 42 ปี เคยประกาศว่าตนเองเป็นผู้นำเผด็จการที่เจ๋งที่สุดในโลก และเป็นผู้ใช้เวลาไม่ถึง 5 ปีในการเปลี่ยนให้เอลซัลวาดอร์ที่เคยขึ้นชื่อเรื่องเหตุอาชญากรรม ให้กลายเป็นประเทศที่มีอัตราการเกิดเหตุฆาตกรรมต่ำที่สุดในทวีปอเมริกา เขาได้ออกมาประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์ที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้ ทำให้เขารักษาตำแหน่งเอาไว้ได้อีกสมัย และจะครองอำนาจในการปกครองเอลซัลวาดอร์ต่อไปได้จนถึงปี 2029 บูเคเล่ออกมาประกาศชัยชนะตั้งแต่ก่อนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะออกมาประกาศ โดยเขาอ้างว่าได้รับคะแนนเสียงมากกว่า85%ในขณะที่สมาชิกพรรค New Ideas ของเขาก็คาดว่าจะสามารถครองที่นั่งในรัฐสภาได้เกือบทั้งหมดที่มีอยู่ 60 ที่นั่ง ซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นผู้นำที่มีอำนาจมากที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของเอลซัลวาดอร์ ภายใต้การปกครองของบูเคเล่มีผู้ที่บรรลุนิติภาวะกว่า2% รับโทษอยู่ในเรือนจำ และมีสิทธิในรัฐธรรมนูญหลายข้อที่ถูกระงับเอาไว้ ทำให้เขาได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นผู้นำเผด็จการแห่งยุคสมัยใหม่ แต่หนึ่งในสาเหตุที่คาดว่าทำให้เขาได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม นั่นก็คือชาวเอลซัลวาดอร์เบื่อหน่ายกับความรุนแรงจากแก๊งอาชญากรรมที่เกิดขึ้นมานานหลายปี ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพไปบ้าง แต่พวกเขาก็ยังคงยินดีที่จะสนับสนุนผู้นำเผด็จการสุดเจ๋งคนนี้ เนื่องจากไม่ต้องการให้เอลซัลวาดอร์กลับกลายเป็นเหมือนในอดีตอีกครั้ง ระหว่างที่บูเคเล่ปกครองเอลซัลวาดอร์ เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงสามารถจับกุมใครก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีหมายจับ และรัฐบาลก็สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารส่วนตัวของแต่ละคนได้อย่างอิสระ และมีบางคนที่ต้องรับโทษจำคุก ทั้งๆที่ไม่ได้ถูกตั้งข้อหา ดังนั้นไม่แปลกที่กลุ่มสิทธิมนุษยชนจะต่อต้านและประณามเรื่องนี้ บูเคเล่เป็นอดีตนักประชาสัมพันธ์ที่สนับสนุนการปราบปรามกลุ่มอาชญากรรมมาโดยตลอด ภายใต้โครงการที่จะสร้างภาพลักษณ์ของเอลซัลวาดอร์ให้เข้าสู่ประเทศที่ทันยุคทันสมัย และเขายังผลักดันให้เอลซัลวาดอร์เป็นประเทศแรกของโลกที่สกุลเงินบิตคอยน์ซึ่งเป็นเงินสกุลดิจิทัล เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับตัวของเขาเองแม้ว่าจะเป็นประธานาธิบดีแต่ก็ไม่นิยมที่จะสวมชุดสูทตามที่ผู้นำทั่วโลกสวมใส่กัน แต่กลับเลือกสวมเสื้อสเวตเตอร์คอกลม คู่กับกางเกงยีนเป็นส่วนใหญ่ ขณะเดียวกันความนิยมของเขาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกจากพลังของสื่อสังคมออนไลน์ ที่ทีมงานของเขาใช้อำนาจเงินในการสร้างโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อโจมตีนักข่าวและนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม หนึ่งในจุดยืนที่บูเคเล่ใช้มาโดยตลอดนั่นคือ การเตือนประชาชนชาวเอลซัลวาดอร์ทุกคนว่าหากเลือกที่จะลงคะแนนเสียงให้กับฝ่ายค้าน นั่นก็หมายความว่าสนับสนุนให้เอลซัลวาดอร์ถอยหลังกลับไปในอดีต เมื่อครั้งที่เอลซัลวาดอร์ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่อันตรายที่สุดในโลก ในขณะที่ฝ่ายค้านก็ปฏิเสธเรื่องนี้อย่างหนัก พร้อมกับเตือนว่าบูเคเล่กำลังทำลายระบอบประชาธิปไตยที่เพิ่งกำเนิดขึ้นมาใหม่ของเอลซัลวาดอร์ หลังจากที่ต้องเผชิญกับสงครามกลางเมือง ระหว่างปี 1979 จนถึง 1992 เพื่อยุติการปกครองอำนาจโดยพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียว